ดีครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องหลวงพ่อกวย ย้อนยุคนะครับ แล้วก็หลวงปู่ศุข ย้อนยุครุ่นนิยมมาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่รายการแรกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นรายการแรกนะครับ เป็นเหรียญ 2K นะครับ ปี 67 นะฮะ รุ่นศิษย์มีหลักนะครับ ทั้งหลังยันแล้วก็หลังหนุมานนะครับ นี่ราคาวัดเหรียญละ500นะครับ คู่ละพันพูดกันง่ายๆนะครับ สองเหรียญนี้ก็ เอา 1,350 นะครับ รวมส่งให้นะครับ 1,350 สวยนะครับ ทั้งคู่นะครับ นะแล้วก็ เป็นหลังหนุมานนะครับ แล้วก็หลังยันนะฮะ หลังยันเป็น ทองแดงนะครับ สวยๆนะฮะอันนี้ก็หลังหนุมาน นะครับ สวยๆนะครับ นะฮะราคาวัดก็เหรียญละ300นะครับ ราคาวัดเหรียญละ300นะครับ นะคู่นี้นะครับเอา750นะครับ รวมส่งนะครับ เอา750รวมส่ง นะต่อไปนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุค เหรียญรุ่นแรกนะครับเนี่ย อันปากก้านะครับ ปี63รุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับ นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ มีอยู่3เหรียญ นะครับ นะมีอยู่3เหรียญเอาเหรียญละ450นะครับ อันนี้คือถูกมากนะครับ ราคานี้คือแบ่งปันนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญปี65นะครับ หลังหนุมานรุ่นนิยมนะครับ นะฮะ รุ่นนิยมนี่ฮะ อันนี้คือสายฝนหนาๆเลยนะฮะ ปี65รุ่นนิยมนะครับ เล่นกันก็ต้องมี600-700นะครับ เอา500พอนะครับ ส่งฟรีนะครับ ต่อไปเป็นปี66นะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูหลังยันแล้วก็หลังหนุมานเหมือนกันนะครับ มีอยู่2คู่นะครับ พระสวยทั้งคู่นะครับ เนี่ยอยู่ในซองเดิมจากวัดแบบนี้นะครับ นะฮะหลังยันหลังหนุมานนะครับ เอาคู่ละ800นะครับ โอ้โหถูกมากนะหลังยันอย่างเดียวนี่ก็เล่นกันเหรียญละ600แล้วนะครับ เอาคู่ละ800นะครับ มีให้2คู่นะครับ นะอันนี้เป็นเหรียญ ย้อนยุคนอกวัดนะครับ วัดหนองตะแก้ว วัดหนองตะแก้วนะฮะ นะปี62เอา200พอครับเหรียญนี้นะครับรับประกันแท้นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดกระดุมนะครับ ปี66รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ เหรียญละ150นะครับเหรียญละ150มี2เหรียญ นะฮะมีอีกเหรียญหนึ่งเป็นเนื้ออัลปาก้ามีอัลปาก้ากับเนื้อทองเหลืองนะเอาราคาเดียวกันฮะเหรียญละ150นะฮะ ต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะฮะศิษย์กตัญญูปี6นะฮะฉากทำน้ำมนต์นะครับ ออกวัดก็300นะครับล็อกเก็ตนี่เอา400บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะฮะนี่ฮะรุ่นยอดนิยมเหรียญ100ปีหลวงปู่ศุข นะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสักเหรียญนะฮะมีอยู่3เหรียญนะฮะ นี่ฮะ มีอยู่3เหรียญนะฮะ มีการต่อโค้ด run number นะครับผิวสวยๆซีลเดิมนะฮะ ซีลเดิมต่อโค้ด run number นะฮะ เหรียญละ600นะครับ เหรียญละ600นะถ้าใครเอา3เหรียญก็เอาไปเหรียญละ500พอนะครับ แบ่งไปนะครับ แล้วก็นี่ฮะเป็นเหรียญครบรอบมรณภาพ100ปีนะครับ สวยมากนะครับมีอยู่2เหรียญ นี่ฮะสวยนะฮะ เนี่ยผิวสวยซีลเดิมนะฮะ อันนี้ก็เอาเหรียญละ500บาทนะครับมีอยู่2เหรียญ นะมีแค่2เหรียญนะฮะ นะชอบรายการไหนก็ นะครับติดต่อ มาที่นี่นะครับ นะที่เดิมนะครับนี่ฮะ โทรได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ